อีกบทเรียนชีวิตหนึ่งที่นิวได้เรียนรู้นะก็คือเราไม่สามารถเติบโตกับการย่ำอยู่กับที่ได้ เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง โลกมันหมุนทุกวัน มันมีการเคลื่อนตัวทุกวัน ถ้าหากว่าเราอ่ะไม่เปลี่ยนไม่ปรับ ก็ไม่มีการเติบโต จงเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม เราไม่รู้หรอกว่าเอ้ยเราจะดีกว่าใครไหม แต่ว่าเราดีกว่าตัวเองในที่ผ่านมาแล้วกัน หรือแม้แต่บางครั้งที่เราเจอบททดสอบเดิมๆซ้ำๆอ่ะ เราจงเรียนรู้มันแล้วแก้ไขวิธีอื่น อย่าไปวนลูปกับวิธีเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เพราะเรารู้แล้วนี่ว่าวนลูปวิธีเดิมจะได้ผลลัพธ์แบบเดิม งั้นเราลองวิธีใหม่ ถ้ามันยังไม่ work ก็แค่เปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆค่ะ ชีวิตมันไม่มีผิดหรือถูกหรือมันไม่มีสูตรสำเร็จอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะทุกคนอะต้องเติบโต จงเลือกไปข้างหน้าเสมอนะคะ หมดอาลัยตายอยากกับชีวิตไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนดี นิวอยากบอกว่าธรรมชาติโลกใบนี้จักรวาลนี้นะคะ มอบความสามารถให้กับเราทุกคนแล้ว อยู่ที่ว่าเราจะใช้ชีวิตกุมชีวิตออกแบบชีวิตของเรายังไงมากกว่า หรือถ้าเราไม่ใช้ชีวิตนะ ชีวิตจะใช้เราค่ะ เคยไหมเคยเจอคนที่แบบว่าเลือกไม่ได้ชีวิตไม่รู้จะไปทางไหนแต่แบบมันเจอจนมุม มันหลังชนฝามันเลือกไม่ได้ มันไปต่อไม่ถูก เพราะว่าคุณไม่ยอมควบคุมชีวิตตัวเองไงอย่ารอให้ชีวิตใช้งานเราค่ะ เราจงใช้ชีวิต เราจงควบคุมมัน เราจงออกแบบมัน ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่นะคะทุกคน มันไม่มีทางตันแน่นอน สาม วิธีพัฒนาตัวเองในทุกวันค่ะ ข้อ หนึ่ง ฝึกทักษะหรือ skill ที่ตัวเองอยากเก่งขึ้นในทุกๆวัน สมมุตินะเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่อยากพูดเก่งขึ้น เราก็ต้องลองฝึกฝนในทุกๆวัน ฝึกไลฟ์ ฝึกพูดนะคะ practice makes perfect ค่ะ ข้อ สอง ลองฝึกมีวินัยกับตัวเอง เริ่มต้นที่ หนึ่ง อย่างก่อนก็ได้ค่ะ เช่น การนั่งสมาธิ การอ่านหนังสือวันละห้าหน้า ก็ลองตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองดูนะคะ ว่าอยากทำอะไรหนึ่งอย่างที่มีวินัยในทุกๆวัน สาม ค่ะ ค่อยๆมองชีวิตของเราให้ละเอียดขึ้น และความสุขมันจะง่ายขึ้นมากๆค่ะ หัดชื่นชมตัวเองในเรื่องเล็กๆบ้าง มีความสุขกับเรื่องเล็กๆรอบกายค่ะ มันเป็นการพัฒนาจิตใจในทุกวันนะ ถ้าวันนี้อยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ จงอยู่ในคลื่นพลังงานแห่งความสุข การรู้คุณ การขอบคุณ ความสนุก และความรักค่ะ ถ้าคลื่นพลังงานของคุณยังเป็นขยะหรือพลังงานลบอยู่ คุณไม่สามารถจะดึงดูดพลังงานบวกๆได้นะคะ อยากดึงดูดสิ่งไหน จงเป็นสิ่งนั้นก่อนค่ะ วันนี้เราทุกคนอยู่ในสนามทดสอบค่ะ สนามทดสอบที่ว่าเราจะเป็นคนจริง จริงกับใจ จริงกับเป้าหมายของตัวเองแค่ไหน ไม่ว่าจะเจอบททดสอบอะไรขอให้ผ่านไปได้ทุกคนกับทุกเส้นทางนะคะ ลองชั่งน้ำหนักกันดูค่ะ ระหว่างสิ่งที่กลัวล้มเหลวกับสิ่งที่อยากทำในชีวิตเราไม่ได้ทำ อันไหนมันน่ากลัวกว่ากันคะ คิดดูนะ ชีวิตเนี้ยเกิดมาต้องตายทุกคน แล้วชีวิตมันโคตรสั้นเลย เราอยากทำอะไรบางอย่าง แล้วเราไม่ได้ทำเพียงเพราะเราขีดข้อจำกัดในสิ่งที่เรากลัวในสิ่งที่เราไม่กล้า แค่นั้นหรอ อย่าให้ข้อจำกัดอะไรมาขัดขวางเรานะคะ ได้ลงมือทำยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างน้อยๆ การลงมือทำก็เป็น step การเรียนรู้ที่เราจะได้รู้ว่า next step station ต่อไปเราต้องทำภารกิจไหน เราต้องทำตัวยังไง เราจะต้องเล่นเกมนี้แบบไหน ประสบการณ์เราจะแน่นขึ้นค่ะ ความกลัวคือตัวขัดขวางทุกอย่างค่ะ ถ้าวันนี้นะคะเราลองคิดดูว่าชีวิตมันสั้น เดี๋ยวไม่นานก็ตายแล้ว เรามาเยี่ยมโลกเพียงชั่วคราวเท่านั้น เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรอย่าคิดเยอะให้รีบลงมือทำค่ะ เราจะได้รีบรู้ว่าสิ่งนั้นมันใช่สำหรับเราไหม หรือว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่สำหรับเรา ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ก็แค่ตัดออกจากชีวิตไป แล้วก็เริ่มลงมือหาสิ่งใหม่ที่ใช่กว่าเดิมค่ะ
ถ้าเราไม่เคยเจอความทุกข์เลย เราจะรู้ได้ยังไงว่าความสุขมันมีค่ามากแค่ไหน อยู่กับความทุกข์ให้เป็นแต่อย่าเพิ่งเข้าใจว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไป อยู่กับความสุขให้เข้าใจแต่อย่าเพิ่งหลงมันนะคะ Nothing is forever ไม่มีอะไรตลอดไปทั้งนั้นค่ะ อยู่อย่างคนเข้าใจโลกแล้วโลกจะเข้าใจเราค่ะ
อย่ายอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เพียงเพื่อต้องการเอาชนะใจใคร แต่จงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้น เพียงเพราะว่าอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม จงทำทุกวันเหมือนเราอะกำลังเดทกับตัวเองค่ะ เรากำลังตกหลุมรักตัวเองมากๆขึ้นในทุกๆวัน เรากำลังพัฒนาเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชันที่ดีขึ้นในทุกๆวัน และในวันหนึ่งค่ะทุกคนเราก็จะมีคนที่หลงรักเราในแบบที่เราเป็นค่ะ